หนึ่งโอ้
ดีนะว่า
หนึ่งโอ้บาทนี่เอา
เอางี้ชัดๆเลยเด้อ
ตัวบักใหญ่เลย
เลขเจ็ดที่นั่น
เลขนั้นวะน่ะ
มันคือให้37ตัวเก่าคือให้37ตัวเก่า
เออมันสิแล่นขึ้นเทิง
ฮะ
หามันแล่นขึ้นเทิงมันสิขึ้นเทิง
มันให้มันอยู่ใต้เตี่ย
เออว่าหันอยู่ใต้
มันนี่มันสิแล่นขึ้นเทิง
เออมันสิแล่นขึ้นเทิงมัน้
โอ ตัวเก่า
ในตัวเก่านี่ไหมให้37ตัวเก่านี่
เออ37
โอ้ฝันดีแม่นบ่
คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
แม่ตองสวัสดีครับ
เออหวัดดีหวัดดีหวัดดี
สวัสดีครับพี่ตองสวัสดีครับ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 
เออหวัดดี
โอ้พี่น้องสุกหมานน้ำ
เออ
พี่น้องโชคมาน้ำพญาตองเฝ้าปราสาทวะเนาะหรือว่าฤาษีตองเฝ้าปราสาท พ่อเฒ่าเฝ้าปราสาทนะครับ
ผู้เฒ่าเฝ้าป่าช้า
แมนงวดที่ผ่านมาเขียนลงดิน62
37
37ตรงๆเลยนะครับงวดที่ผ่านมา
แตกบนล่าง
แตกทั้งบนแตกทั้งล่างเข่าเต็มๆยังแต่ว่าถือ3ตัวตรงเนาะงวดที่ผ่านมา
แมน
เอาเฉพาะ2ตัวไปก่อน งวดนี้งวดวันที่1ตุลาคม67นี่ นะครับเดี๋ยวว่าถามพ่อใหญ่ตองก่อน สิมีความฝัน ถ้าแม่นฝันต่องวด ฝันต่องวดนี่เราจะเป็นฝันแม่นของเราเลยเด้
แมน
ถ้าฝันออกปุ๊บมือหลังมาฝันปั๊บนี่จะแม่นเลยสำหรับความฝันของพ่อใหญ่ตองแม่นบ่ครับพ่อใหญ่ตอง
เออแม่นอยู่อันนี้เสียอยู่เจ้าของก็ว่าเสียอยู่
ครับ
ฝันให้ยังครับงวดนี่เพราะว่ามาตามเร็วพอสมควรเพราะว่า
เอ้า
FC เพิ่นให้ตามเร็ว
ก็ฝันอยู่หรอก ผมก็จำได้อันเดียวนี่หมู่นั้นจำบ่ได้
ถ้าแม่นฝันจำได้เนี่ยแม่น
ถ้าจำได้นี่ก็แม่นพร้อม
เออ อันนี้คันจำได้ละเออไทย คันจำบ่ได้ละแล้วหมู่นั้น บ่เข้า
ฝันจังไหนล่ะครับพ่อใหญ่ตอง
เมื่อคืนนี่ฝันว่า นกแกงนี่ก็เจ็บตัวนี้ นกแกงนี่เจ็บตัว นก
เบ้าแห้งๆ
ฝันเห็นนกสามตัว
ฝันเห็นนกสามตัว
เออ นกนี่มันมีตัวใหญ่ตัวหนึ่งอยู่กลาง มันชื่อนกแกง เออ นกแกง
นกหยังก็
นกแกงนก
เออ
นกแกงนกมีซื่อ
มีเสือ
เออ มันนั่นมันนกธรรมดาเฮา มันต้องเป็นหนึ่ง
นกนะ
เออ นกแกงนี่ต้องเจ็ด
เอา
ครับนกแกง
นกแกง
มันชื่อแจงหรือเป็นชนิดของนก
นกแกงเป็นจังได
นก
ชื่อมันชื่อแจงหรือว่าเป็นชนิดของนก
โอ้ ชื่อมันชื่อนกแจง
คือจั่งนกขอดนกเขานกขุมจังซี่บ่
ตัวใหญ่
โอ้ อันนี้เพิ่นเอิ้นนกแจง
เออ
โอ้ ผมบ่เคยเห็นเด้อนกแจง
ก็บ่เคยเห็นคือกัน
ครับ
ก็ว่าได้เลี้ยง เอามาเหยี่ยให้มันกิน โอ้ นกก็ได้ตายเหยี่ยตัวนี้ว่ะ ก็เลยเอาเหยี่ยมาให้กินน่ะ นกน้อยสองตัว นกแจงตัวหนึ่ง นกน้อยนั่นเนี่ย มันต้องหนึ่ง 171
นกก็เลยตีว่าหนึ่ง
เออ
บัดนี้มีนกน้อย
เออนกแจงนี่เป็นเจ็ด
สองตัว นกแจงนี่อยู่กลาง
เออ
โอ้ย ตีง่ายตัวนี่ 171
นกสามตัวเด้ สามบ่ตีบ่
เนาะ
ก็สิ 37 ไปซั่นแล้ว 17 ไปซั่นติ
31 ไปจังซี่ได้บ่
เออ 31
นกก็เป็นหนึ่ง
เออ นกก็หนึ่ง สามตัว 31
ครับ
ผมก็สิ ถ้าแม่นผมตีนะ
31 37 ไปซั่นละ 17 ไปซั่นติ
ถ้าพี่น้องเพิ่นตี
27 นกน้อยสองตัว
ก็ตีนกสามตัวก็สิ 317 แล้ว
เออ
ถ้าตีเป็นสามตัวเนาะ
ก็ได้ มันก็เป็นนกคือกัน แล้วก็เลยตีหนึ่ง หนึ่ง ถ้าตัวนั้นเอาตัวใหญ่นี่ใส่กลาง ให้เป็นเจ็ด
ครับ
นกแจงมันต้องเจ็ด
เราสิตีเป็นแบบนั้น
เออ 171
171
เออ
171
มันสิตี 7371
แต่เฮาตีนี่ 371 ติ
นั่นแล้วเราฝันเห็นนกสามตัวเด้
เนาะ
เออ
เอาแต่เราฝันเราตีเอาเอง
เอาให้เราตีเอา
ครับ แล้วค่อยเขียนเพิ่มก็ได้เนาะ
เออ แล้วค่อยเขียนเพิ่มเอา
ครับ เอาพี่น้องนี่ ถ้าพี่น้องตีความฝันของพ่อใหญ่ตองได้ก็ตีเอาเองเด้อ ลองตีเบิ่งสำหรับความฝันของพ่อใหญ่ตองเฝ้าป่าช้านะครับ
แต่เราตีให้นี่ 171
171
171 เด้อความฝันนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ฝันต่องวด ก็เข้าทั้งบนทั้งล่าง งวดนี้ก็ฝันต่องวด แล้วก็จำได้พร้อม ก็เป็นฝันแม่นของพ่อใหญ่ตอง แม่นบ่ครับ งวดนี้
เขียนลงดินนี่แม่นพร้อมเด้
เขียนลงดินพร้อมบ่
แม่น งวดบ่หันเขียนลงดิน
เอาเขียนลงดินให้เบิ่งหน่อยพ่อใหญ่ตอง
เขียนลงดินนี่สิแม่น เดี๋ยวเฮาค่อยเขียนใส่กระดาษให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึง เอา
เอา นี่
หาหม่องเป็นแป้น หาหม่องเป็นแป้น
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งนี่ ของแท้นี่ ต้องเขียนใส่ลงดินนะว่า
หนึ่ง โอ้ บาดนี่ เอา
เอางี้ชัดๆ เลย
ตัวบักใหญ่เลย
เลข 7 ที่นั่น
เลขหยังบ่น่ะ
เลข 7 เอา
เจ็ด
เห็นของ
เอาอีกลายหนึ่ง ทางนั้นมันแตกแล้ว
โอ้ เขียนตัวใหญ่แท้เต็มกล้องเลยบาดนี่
ฮะ ไป
บาดนี่ คักบ่ หนึ่ง เจ็ด
ผู้เฒ่าเฝ้าป่าช้า เออ
หนึ่ง บาด
กดจนปากกาหัก
ไม่เท่า
นี่แล้วบ่
ไม่เท่าเรา
สาม ไอ้
171
171
สองตัวได้บาดนี่
สองตัวเขียนใส่ละบัดนี้สองตัว
นี่มองเป็นเปลี่ยนนี่นี่
ฮะ
เป็นเปลี่ยนนี่
สองตัวเขียนมองได้ง่ายมองโอ้ปากกาหักเด้อพี่
ปากกาหัก แหมมันกดจางคักเลยเรา
171 171
171
171
อ่ะ
171เด้อเอาสองตัวเขียนมองได้ คือ
หนึ่ง เอา โอ้17เอาพี่น้อง
17
เอา
ซ้ำนี่บอกงวดนี่
เออ17
ฮะ
มักคัก
17
17
เอาอันนี้เอา
เอา
เอาอีกตัวหนึ่งสองหางไอ้สองตัวน่ะ
อึบ
เอิบพึบเอิบเอิบ
อึบ
มันหยังล่ะ3
37
7 โอ้
เอาตัวเก่าตัวนี้
1737พี่น้องเอา มันคือออกไปแล้วล่ะ
บ่แม่น 31บ่
มันคือออกไปแล้ว37อ่ะ
ฮะ
31บ่
เอาเขียน37แล้วก็เขียน เดี๋ยวค่อยเขียนใส่กระดาษให้พี่น้องเบิ่งอีกทีนึงเนาะ
เอาสะ7กับ1มันก็ตัวเดียวกันนั่นแหละ
ครับ
ก็เอา31นำเนาะเนาะไงเนาะ
เอา31นำ
ใส่
สรุปแล้วสามตัวแล้วนี่คือ171แล้วก็17แล้วก็37แล้วก็31
ฮะ
เราก็เขียนแต่37คือเก่าแล้ว
37เตี้ย37 31 37 31เด้อเอาสามตัวนี่มี171สองตัวนี่มี17 37
37
31
อ่ะเอาซ้ำนี่
เดี๋ยวจะเขียนใส่กระดาษอีกครั้งหนึ่งเนาะพอดีชัดเจน
อ่ะ เดี๋ยวเขียน
อันนี้คือ เขียนใส่ลงดินนะครับ
เพื่อให้เกิดความขลัง
เขียนลงดิน
เราเขียนลงดินงวดว่าหันนี่ เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะเอางวดนี้ขอให้เข้าทั้งบนทั้งล่างอีกเด้อพี่น้อง พ่อใหญ่ต๋องเขียนให้แล้วนะครับ พี่น้องที่รอรับชมอยู่ก็เดี๋ยวเขียนใส่กระดาษให้เบิ่งอีกทีนึงครับ เอาบาดนี้เอาบาดนี้พี่น้อง เขียนใส่กระดาษให้พี่น้องเบิ่งไหมแล้ว
เขียนแล้วบ่
เขียนแล้วเขียน ให้มันเบิ่งชัดๆในดินที่พี่น้องสิเบิ่งบ่ชัดเนาะ
เขียนลงดินแล้วต้องเขียนใส่กระดาษโชว์พี่น้องเตรียมจดเตรียมแคป
แม่น ครับ
ถือบ่พี่ตองได้ไล่เบิ่งให้ดีถือบ่นั่น
เอามาถือบ่
เออ เอา
ถือบ่
ถือ
171
ไล่เบิ่งให้ดีถือบ่นั่น ไล่เบิ่ง
ถือบ่
317 31
ครับ
37
ถือแค่เนาะ
เอามาปีนให้พี่น้องเบิ่งบัดนี้
173เอา
โชคนี่
173
คือว่า173
เออ31 37 317
ตัวหลักๆที่พ่อใหญ่เขียนให้ก็คือ
ยกขึ้นนี่ สูงไหลลงนิดนึงโอเค
171
เออ 171
สองตัวนี่ 31 กับ 37
เออ
ส่วน 317 นี่ แอดมินเขียนให้เด้อ เพราะว่าฝันเห็นนกสามตัวเนาะ
นกสามตัว
ครับ นกกะหนึ่ง
นกมันหนึ่งอยู่แล้ว
เจ็ดนี่นกหยังก็ นกแจง
น้อยก็หนึ่งอยู่แล้ว
เอา 17 คือบ่เขียน
ฮะ
17 แหม
บ่ได้เขียนติ
โอ้ ใน 17 บ่เขียนเนาะ
ให้เพิ่นตัดเอานั่น
ตัดเอาตัวสามนี่
ให้เพิ่นเขียนเลย เขียนเลย เพิ่นสิได้ฮู้
37 นี่ก็ได้
เพราะว่าเราเขียนลงดินอยู่ว่า 17 อะ
เออ
เอา เขียนไหมติกะซั่นน่ะ
มา
เอา เขียน เขียน
นั่นละ เขาสิ
เอา แม่นมาที่ บาดนี่ เพิ่มให้แล้ว
ครับ
เขียนบ่หมด
ที่จริงมันก็ตัวเดียวกันนั่นล่ะนั่น ก็ตัดออกมาจาก 17 แต่ว่าเราเขียนลงดิน 17 นำ
แม่น
ก็เลยเขียน 17 เพิ่มให้ ที่จริงเลขบ่ได้หลายตัวเด้อพี่น้องนี่ ก็แค่มี 1 กับ 7
เออ นี่
กับ 3
จับดึง
แค่นั้นเอง
บ่ได้จับ 11 อีกพุ่นนะ
เออ ก็แล้วแต่ให้พี่น้องจับเอาเองนำ
ให้มันจับเองเนาะ
เออ
11 บ่ได้
11 ก็ได้ เบิ่งแล้วตัวเลขมีแค่สามตัวนั่น มี 1 มี 3 มี 7
มีแค่นี้เอง
เออ
ก็ดึงออกจากอันละ
ก็ดึงออกจาก 171 นั่นแหละ
ครับ เอา นี่เด้อ ความฝันของพ่อใหญ่ตองพี่น้องนะครับ 171 17 31 37 317 เอา พี่น้องนำไปพิเคราะห์พิจารณาเบิ่ง สำหรับแนวทางความฝันของพ่อใหญ่ตองเนาะ สำหรับงวดที่ผ่านมาก็เข้าทั้งบนทั้งล่าง
เข้าทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
ถึง
เข้าทั้งบนทั้งล่าง
62 ถึง 37
ครับ
พ่อใหญ่ โค้งสุดท้ายสิมีจังใดอีกบ่ สิฝันหรือว่าไอ้สิเอาไป
ค่อยรอเบิ่งนั่นล่ะ สวดมนต์ขอพรเขาเบิ่ง
สิสวดมนต์อีกอยู่
เออ
ครับ
ใกล้มื้อมันพุ้นละ
ครับ
มันสิเป็นตัวนี่หรือสิมีตัวเพิ่มอีกบ่
เออ มันสิมีเพิ่มอีกบ่
ครับ
ค่อยมาอีกเทื่อนึง
ครับ
เอา งวดที่ผ่านมาไผได้โชคนำก็สิติดต่อมาทางใดนะ หาเพิ่นอยากเฮ็ดอยากซอยอยากหาซื้อฮำ ซื้อข้าวปลาย
อาหาร
ซื้อหัวอาหารให้หมา
หมาให้ไก่
แมวให้ไก่
เราเลี้ยงซุอย่างแล้วอยู่นี่หลายอย่าง
เอามาเลี้ยงไว้อยู่ในวัดนี่
นกแหลวก็มี
ครับ พี่น้อง
อยู่ข้างป่าช้า
เฮียตองเนาะ
ติดต่อจังไดล่ะ
ติดต่อใต้คอมเมนต์นะพี่น้องเด้อ
มีโทรศัพท์บ่
เรามีโทรศัพท์
พี่น้องก็คอมเมนต์มาก็แล้วกันเนาะ
ถ้าอยากซอยเนาะ
ซอยเรา
อยากซอยพ่อใหญ่ตอง
ซื้อหัวอาหารไก่ หัวอาหารหมา
อาหารแมว
อาหารแมว
ครับ อยากซอยก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ว่าอยากช่วย
ครับ ก็แอดมินก็จะตอบไปเนาะ
พ่อใหญ่ตองว่าซั่นนะครับ แอดจะตอบไปนะครับเนาะ
ครับ
เอา พี่น้องก็คลิปนี้ก็ขอให้ท่านโชคดีนะครับ ในงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2567 นะครับผม
อ่ะ แม่ตอง ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ